ครับนี่ครับภาพ smoothie มาครับตื้น ลื่นสุดๆเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีวัยรุ่น เอ็ม เอส ซี ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกตัวเกมลื่น Roblox V สี่ กันนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนที่ผมลงคลิปช้าเพราะผมก็ติดงานบางอย่างครับเออผมขอโทษทีครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้แมวผมอาละวาดเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ผมขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ ที่ผมลงคลิปช้านะครับ แต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อคุณไปโหลดลิงก์ที่ผมไว้ใต้คลิปแล้ว คุณได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับของผมจะอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับคุณจะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ Roblox เลื่อนล่าสุด V สี่ นะครับ ให้คุณทำการแตกไฟล์เลยครับ กดแตกไฟล์เลย พอคุณกดแตกไฟล์นะครับ ให้คุณใส่รหัสผ่านครับ n ทับ a ขีด ft ขีด nmercyx ทู นะครับ ให้คุณรอครับ รอต่อไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ไฟล์ใกล้เสร็จกันแล้วนะครับ มาดูกันเลย ขอโทษครับ เสียงรบกวนตอนนี้แมวผมอาละวาดเป็นอะไรไม่รู้ครับ แล้วคุณจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้คุณทำการเข้าไปเลยครับ คุณได้ตัวเกมนี้มาครับ ให้คุณทำการกดติดตั้งไปเลย มันร้องอะไรมาไม่รู้ครับ แมวผมเป็นอะไรไม่รู้ ขอโทษทีนะครับ มันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ได้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ นานแท้แล้ว โอเคครับได้แล้ว พอคุณติดตั้งแล้วนะครับ คุณได้ไฟล์เกมตัวนี้มาครับ ให้คุณทำการใส่รหัส แล้วก็เข้าเล่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปในตอนที่เราอยู่ในเกม Bloxfruit กันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ นี่ครับ ภาพ smoothie มาครับ ตื้น ลื่นสุดๆเลยนะครับ ลื่นมากๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืม ถ้าคลิปคลิปหน้าผมจะมาแจกรหัสนะครับ แต่ไม่ใช่รหัสนี้ ผมจะเป็นรหัสไหนก็คอยดูกันนะครับ ผมจะ cast เกมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันอีกรอบด้วยนะครับ สวัสดีครับ